สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแต่เช้าเลยนะครับ เจ้าแรกนะครับ ผู้ใดนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่ติดตามช่องพี่พจน์นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมันจานะครับ ลูกค้าซื้อหนึ่งชุดนะครับ ยืนอยู่หน้ารถนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าอ่านี่นะครับนี่ครับนี่นี่นี่อ่าลูกลูกค้าอะไรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงสุดยอดไหมครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง ลูกค้านะครับทั่วประเทศนะครับสนใจนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับทักเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ โอเคนะครับตัวนี้จะได้เบสสิบห้านิ้วสองใบนะครับ power ห้าร้อยวัตต์หนึ่งตัวนะครับ ปรีครอสตัวนี้ Bluetoot ได้เลยนะครับลูกค้ามีช่องเสียบไมค์คาราโอเกะสองช่องนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับเสียงกลางสองใบสิบสองนิ้วนะครับผมด้านหลังของเราเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ ด้านหลังของเราเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น Speakon หมดเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องว่าไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดนะครับตัวนี้เรามาตรฐานอยู่แล้วนะครับสองตัวนะครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับเบสเราจะมีรูสองรูอย่างนี้นะครับให้ลูกค้าลิงก์นะครับด้านหลังเราใช้สายนะครับสายสัญญาณอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับสายดีไม่ดีนะครับอยู่ที่เสียงดีไม่ดีอยู่ที่สายสัญญาณนะครับลูกค้าเราแถมแบบนี้ให้เลยนะครับ โอเคนะครับผมลูกค้า มาลองฟังเสียงดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปไหนนะครับเจ้าของชุดนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพึงพอใจแค่ไหนนะครับเจ้าของนะครับเจ้าของนะครับผมโอเคไหมครับพึงพอใจระดับไหนครับโอ้โหอย่ายกนิ้วกลางนะครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคนะครับลูกค้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ สวัสดีนะครับลูกค้า เอฟ ซี ของพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้เรามา ที่บ้านจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านหลังนี้เลยนะครับเสียงที่ลอยๆออกมานะครับลูกค้า เสียงตัวนี้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับเล็กติดตั้งง่ายแล้วเบสของเราจะเป็นสิบห้านิ้วนะครับลูกค้าสิบห้านิ้วสองใบนะครับ เหมือนเดิมนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับข้างขับคนละข้างเลยนะครับเงียบกิ๊บตัวนี้นะครับแค่ห้า ห้าร้อยวัตต์ข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับลูกค้าสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับสายต่อนะครับผมแถมให้นะครับแถมให้เปิด อ่าเปิดได้เลยนะครับอุปกรณ์แถมให้ด้านหลังเราจะเป็น Speakon นะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับลูกค้าถอดง่ายใส่ง่ายนะครับตัวนี้นะครับเคลื่อนย้ายง่ายลูกค้าเอาขึ้นรถแห่ได้เลยนะครับชุดนี้นะครับนี่นะครับจะเป็น Speakon แบบนี้เลยนะครับต่อง่ายๆนะครับเสียงดังกระหึ่มนะครับลูกค้าใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ลูกค้าทักมาได้เลยนะครับเราจัดส่งกันทั่วประเทศ ใกล้ไกลนะครับวันนี้เราจะไปที่ลาวกันที่เหลือนะครับเต็มรถนะครับลูกค้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับลูกค้าได้พร้อมเปิดนะครับเสียงแบบนี้เลยนะครับกระหึ่ม ถามลูกค้านะครับลูกค้าที่อยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขอนิ้วโป้หน่อยนะครับถ้าดังดีนะครับขอบคุณมากครับไปกดไลค์กดแชร์ตัวเองนะครับใน YouTube ได้เลยนะครับลูกค้าขอบคุณมากครับวันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับมหาสารคามขอบคุณครับ สวัสดีนะครับทวี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่มาดูรายการของพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนอ่า โรงเรียนที่จังหวัดอุดรนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ เรามาทำคลิปกันเราส่งชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสองชุดนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผมลองมาดูกันนะครับยาวเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆโรงเรียนนะครับที่เห็นนะครับ รอบๆโรงเรียน โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับลูกค้านะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ลองฟังเสียงชุดนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับลองฟังเสียงดู
คนปีใหม่จากน้องน้ำกันนะคะ คนนี้ก็ตามประจำ นาฬิกาเสื้อเหมือนพี่โบหมดเลย
ตัวนี้เราจะได้นะครับ sub bass สิบห้านิ้วสองใบนะครับเสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับหกร้อยวัตต์สองตัว ปรีครอส Bluetooth ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ power นะครับ power ข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สามารถอัดได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้อาจารย์ซื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับเราขายแพงเราขายไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่เราขายถูกนะครับขายดีมากนะครับมีประกันไม่ใช่ถูกแล้วไม่ดีนะครับ เสียงนะครับลองถามอาจารย์ดูได้เลยนะครับลูกค้าว่าพึงพอใจแค่ไหนอาจารย์ว่าผ่านไหมครับตัวนี้โอเคนะครับขอบคุณครับอาจารย์ผมว่าไม่ไม่ผ่านไม่ได้เนาะมาถึงขนาดนี้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับเสียงไกลๆนะครับ
แล้วก็ขอบคุณของขวัญปีใหม่จากน้องเอิญด้วย เป็นบัตรคำถุงใหญ่ประมาณสิบโล
โอเคนะครับ เสียงลอยๆกันตรงนั้นเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ แล้วเจอกันครับผม ขอบคุณครับ ฟังเสียงนะครับ ชุดสี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่อ่าสองหมื่นหกพัน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทครับ ใช่ใช่ ตัวนี้มันจะอ่าสี่คูณสี่หลุดจากตัว สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วลูกค้าเพิ่มอีก สามพัน เพิ่มอีกใบละเก้าร้อยครับผม เพิ่มเสียงกลางนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ เป็นกลางสิบห้านะครับ ลูกค้า ตัวนี้ลั่นๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเบสลอยๆไกลๆนะครับ ตัวนี้ อันนี้เฮียเจ้าของบ้านเลยนะครับ อันนี้เฮียเจ้าของบ้านนะครับ <laughs> ดูนะครับตัวนี้ อันนี้ขนาดเปิดในบ้านนะครับเฮียเขาสั่งชุดเล็กๆนะครับ ดูสี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้ งานสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ ตัวนี้อ่ากลางนะครับ จะเป็นสิบห้านิ้ว แล้วเบสก็เป็นสิบห้านิ้วนะครับ power ห้าร้อยวัตต์สองตัวนะครับโอเคนะครับ สายเราให้แบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จากชุด สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บวกอีกใบละเก้าร้อย เป็น ตัวสิบห้านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเฮียมากเลย เดี๋ยวเราจะเปิดบลูทูธกันนะครับ ขอบคุณครับ ดูนะครับเฮีย นี่นะครับ สุดยอดนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์ในไลฟ์ของพี่พจน์ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่วัดอ่าอำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้เลยครับที่วัดนะครับ ป้ายแดงวันนี้เราเอามาลุยกันนะครับ ผู้โดยสารนะครับแฟนผมนะครับอ้วกสามรอบแล้วครับกว่าจะถึงวัดนะครับ ลง <laughs> ลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับว่าชุดสี่คูณสี่ที่หลวงพ่อสั่งมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอาแค่นี้เลยนะครับได้ power มาดูนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทได้อะไรบ้างนะครับ ตู้นะครับ สิบห้า นิ้วออเดอร์หกนะครับ สี่ใบนะครับ แล้วก็มาเจอกับ power ห้าร้อย บาท สองตัวนะครับ แล้วก็ ปรีครอส Bluetooth ได้เลย เราใช้ไมค์ได้เลยนะครับ อันนี้คือไมค์ของหลวงพ่อนะครับ นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Bluetooth ได้นะครับ ยู เอส บี ได้ รองรับ เอส ดี card ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรื่องสายนะครับ สายสัญญาณเราจะเป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ ลูกค้า ดูนะครับ สัญญาณเราจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ใช้ Speakon นะครับ เราจะหมุนออกครับ หมุนเข้าได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อง่ายนะครับ สายสัญญาณด้านหลังเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ทั้งเซ็ตสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เบสแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อยงานสวยๆนะครับสนใจนะครับโทรศูนย์ เก้า สามนะครับหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ขอบคุณมากนะครับลูกค้าที่ติดตามคลิปเรานะครับ มีคลิปดีๆเดี๋ยวผมลงให้